สวัสดีครับ ก็ วันนี้มีโอกาสได้ ซื้อรองเท้าใหม่มาลองนะครับ ก็เป็นรองเท้าราคาหลักร้อย นะครับ เป็นเรียกเป็นรองเท้าแตะ วิ่ง ซึ่งปกติผมก็มีอยู่แล้วคู่นึงแต่เป็นแบบ หูคีบนะครับ วันนี้ก็ ลองที่จะ เปลี่ยน รูปแบบการใส่เป็นแบบสวมสอดลงไปนะครับ เพราะว่า โดยปกติเราจะใส่พวก super shoe แล้วก็พวก รองเท้า daily trainer ธรรมดา แต่ตอนนี้มันมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวาย อักเสบเนื่องจากว่า กระดูกตรงส้นเท้าผมมันปูด แต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะนั้นมันก็จะไปกดพวกเอ็นร้อยหวายอะไรเงี้ย พอใส่รองเท้ามีส้นหรือส้นแข็งๆมันก็จะอักเสบตอนนี้ มันเรื้อรัง นะครับ อาการอักเสบมันหายแล้วแต่ตรงกระดูกมันยังปวดอยู่เพราะนั้นใส่รองเท้า มีส้นเนี่ย ซ้อม มันก็จะปวดเหมือนเดิมอีกนะครับตอนช่วงนี้ต้องแบบเหมือนความจริงต้องพักแต่ว่า จะไป เวลาซ้อมมาราธอนมันไม่มีแล้วเพราะเหลือเวลาแค่ 3 อาทิตย์กว่าเองนะครับ ก็เลย ลองเอารองเท้าสวมก็ของ Ving เนาะเรียกว่า รุ่น Torani นะหรือเขาเรียกว่าธรณีนะครับแบบสวมเข้าไปนะครับเป็นโฟม EVA นะหนาๆ นะครับก็เอามาลองใส่ดู ความรู้สึกก็ ได้ลองสองแบบก็คือ ลองที่ลู่วิ่งไฟฟ้าเนาะตั้งแต่ เพจ9เพจ8นะครับ เพจ7จนมาอยู่ที่ประมาณ5ปลายๆนะครับ ก็ความรู้สึกก็ คือคิดว่ามันจะหลุดไงเพราะมันเป็นแบบสวมไม่ได้หนีบเนาะ ก็ ไม่หลุดนะวิ่งได้เรื่อยๆทำความเร็วได้ นะครับแล้วก็อาการปวดส้นไม่มีเพราะว่ามันไม่มีอะไรมารัดใช่ไหม มันก็เลย ไปได้เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ มันก็มี ปัญหาที่คิดไว้ว่าถ้าไอ้รองเท้ารุ่นนี้มันใส่ ปกติใส่แบบหูหนีบมันจะพองเราต้องใส่ถุงเท้าแบบ5 นิ้วนะครับเพราะใส่แบบสวมแบบโทรานี่เนี่ย ปรากฏว่าลองไม่ใส่ถุงเท้าดูก็วิ่งไป5 กิโลแล้วก็มาวิ่งเนี่ยวิ่ง outdoor อีกประมาณตอนนี้3 กิโลแล้ว ก็ปรากฏว่ามันไม่พองมันไม่เสียดสีอะไรเลย นะครับก็ถือว่า มันโอเคสำหรับการซ้อมนะแล้วมันนุ่มมาก นะครับความเด้งก็พอประมาณแต่ถามว่ามันได้เหมือน super shoe ไหมมันล็อกเก็ต มันไหลไหมมันไม่ไหลนะเพราะว่า รองเท้าแตะมันไม่มีโครงไง มันเป็น EVA ล้วนเพราะนั้นมันก็ ไม่มีแกนกลางในการทำให้มันหมุนหรือไหลไปเรื่อยมันก็จะเป็นแรงส่งจากตัวโฟมมากกว่า นะครับ ก็โอเคนะ ดีเลยแหละ ก็ถ้ามันไม่หายก็อาจจะใส่รองเท้าแตะคู่เนี้ย Torani เนี่ย เนี่ยเจ้าตัวเนี้ยอาจจะใส่ไปมาราธอนดูนะครับ แต่ความจริงตัว Torani เนี่ยมันจะเป็น โฟมซึ่งหนากว่ารุ่น Elite 100K ของ Ving เขา แต่ผมอยากจะเปลี่ยนมั่งคือแบบอยากจะแบบง่ายง่ายมากที่สุดอะคือแบบไม่ต้องใส่ถุงเท้าอะไรเลยอะ เลยอยากจะลองแบบนี้เอาติดรถไว้ด้วย เวลาซ้อมมีเวลาก็มาวิ่งอะไรเงี้ย นะครับ ก็โอเคนะ แล้วก็ยึดเกาะโอเคดี นะครับทำความเร็ว ได้นะ แต่ถามว่ามันจะเท่า super shoe เลยหรือรองเท้าที่มันเป็นแบบ หุ้มเท้าโดยตรงหรือเปล่ารองเท้าปกติคงไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่า ถ้ามันสร้างความเคยชินไปมันก็ไม่แน่นะมันอาจ จะทำได้ นะครับ คนชำนาญแล้วเขาไปได้นะ pace 4 pace 3แต่เรายังไม่ชำนาญไงเรานานๆใส่ที แล้วเนี้ย first impression คือใส่ครั้งแรกแล้วก็ลองเลย ไม่หลุดนะครับหนึ่งคือไม่หลุด สองคือนิ่ม แล้วก็เด้งด้วยนะ support ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่เจ็บส้นทำให้ผมพอจะวิ่งได้สัก ในระยะ1ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็โอเคมันได้ นะครับก็ถือว่า โอเครองเท้าเนี้ยเหมาะ นะครับเหมาะกับการ ลดอาการบาดเจ็บของผม แล้วก็ เหมาะกับการที่ ใช้ในวัน Recovery นะเขาบอกว่ามันเป็นรองเท้า Recovery ใส่ทำงานก็ได้นะ เทคนิคก็คือเวลาเลือกไซส์เนี่ย คอยวัดโดยตรงเลยอย่างผมวัดได้ 23.5 เนี่ย เขาให้ปัดลงก็คือจะใส่ไซส์ 23 ก็คือไซส์ 6 อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมเท้าอูมกลัวว่ามันจะใส่ไม่สบายก็เลยบวกเป็น 24 ก็จะเป็นไซส์ 7 นะครับไซส์ 7 ของ Ving ก็ใส่แล้วสบายดี นะครับ ใส่เที่ยวได้เลยใส่นะแล้วก็เลือกสีขาวมาเพราะว่ามันน่าจะใส่เที่ยวได้ใส่เข้ากับ การแต่งกายได้หลายแบบ นะครับ ก็ มารีวิวให้ดูเนาะไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่า อยากลอง Ving ไงเคยใส่แบบหูคีบนะแต่ว่าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ อันนั้นก็จะยวบไปเลย จะไม่ค่อยอย่างนี้ไม่ค่อยเด้งนะครับ แต่นุ่มเหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยทั้งนุ่มทั้งเด้ง ก็ไปลองหาลองได้นะราคา ตอนนี้มันจัดโปรผมซื้อมา 920 บาท ไม่ถึงพันนะแต่ใส่ได้อีกนาน นะครับ ถ้า อาการบาดเจ็บหายแล้วก็อาจจะ เอามาใส่เที่ยวใส่อะไรก็ได้สบายใส่เดินยาวๆได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Maybe I